สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ก็ จะมารีวิวหูฟังของ Xiaomi นะครับซึ่งวันนี้นะผมได้มาก็คือมี2เวอร์ชันนะครับตัวซ้ายมือตัวนี้นะฮะก็จะเป็นกล่องเล็กกว่านะครับก็จะเป็นตัว Simple นะครับก็เป็นหูฟังธรรมดานะครับเป็น Simple ส่วนตัวนี้จะเป็นหูฟัง Xiaomi สีทองนะครับ เขาเรียกว่ารุ่น Xiaomi Piston Earphone นะครับเวอร์ชัน2นะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีทองนะครับ เราก็มาเริ่มต้นกันที่การดูที่ตัว ผลิตภัณฑ์ตัวบรรจุภัณฑ์ก่อนนะครับก็ตัวนี้นะ สำหรับตัวนี้ก็เป็นของตัว Simple นะครับเราจะเห็นว่านะตัวนี้ก็จะมีน้ำหนักที่เบากว่าตัวสีทองนะครับ อันนี้หนักประมาณ10กรัมนะครับส่วนตัวสีทองเนี่ยจะหนักอยู่ที่ประมาณ12กรัมนะครับซึ่งก็ต่างกันไม่มากนะส่วนของเรื่องอื่นๆนะครับก็คือเรื่องของเสียงเนี่ยเขาอยู่ที่ประมาณ 93-94 เดซิเบลเท่าๆกันนะครับหูฟังตัวนี้ก็จะเป็นหูฟังที่ ใช้แจ็คในการเสียบเนี่ย ขนาด 3.5 มิลลิเมตรนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่ตัวแรกก่อนนั่นก็คือตัว Simple นะครับ ตัว Simple นั้นน่ะ ที่เราจะดูที่บรรจุภัณฑ์เนี่ย ตอนแรกเนี่ยเราจะต้องดูกล่องก่อนนะเพราะว่าหลายคนนะครับค่อนข้างสงสัยนะครับเพราะว่าในตลาดเนี่ยจะมีการทำของที่ค่อนข้างเขาเรียกว่าของเลียนแบบอะมันเหมือนมากนะครับอันนี้เราจะมาแกะให้ดูว่าตัว original ที่เราได้มาเนี่ย เป็นลักษณะยังไงนะครับขั้นแรกก็คือเขาก็จะต้องมีตัวฉลากนะครับมีรายละเอียดนะครับแล้วก็จะมีบาร์โค้ดตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีสติ๊กเกอร์ปิดตรงนี้นะครับ1ตำแหน่งนะพอเราเปิดออกมาปั๊บนะฮะ ก็ มันจะมี หูฟังนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็น ให้เปลี่ยน ตัว in-ear นะครับให้ตัว cap เนี่ยที่ใส่เข้าไปในช่องหูของเราเนี่ยจะมีอะไหล่สำรองมาให้ซึ่งมันจะมีขนาดแตกต่างกันไปนะครับจริงๆไอ้ตัวเนี้ยเขาใส่พลาสติกซองสี่เหลี่ยมซีลเล็กๆมาให้เราซึ่งจะอยู่ด้านในนี้ แต่ว่าอันนี้เราแกะมาลอง1ครั้งแล้วนะครับก็เลยทิ้งไอ้ตัวพลาสติกนั้นไปนะตอนแรกมันจะอยู่อย่างนี้นะครับลักษณะประมาณนี้นะฮะ หูฟังนะครับ ตัวนี้ Simple เนี่ยมันจะเป็นลักษณะสีออกเงินเงินนะฮะ สีเงินนะครับ ตัวซิลิโคนตรงนี้ สมมาตรกันนะครับ แล้วก็ค่อนข้างนิ่มนะครับ ยืดหยุ่นนะครับ นิ่มนะครับ เวลาเราใส่เข้าไปในช่องหูเนี่ย มันก็จะไม่กดนะครับ แต่ว่าเวลาใส่เราใส่สำหรับหูฟังพวก in-ear อย่างเงี้ย มันจะต้องใส่ให้ค่อนข้างซีลหรือว่าแนบสนิทนะครับ คือเสียงภายนอกเนี่ยมันจะไม่ค่อยเข้ามารบกวนเสียงเพลงจากที่เราฟัง นะครับ ก็ง่ายๆฮะ basic ตัว simple เนี่ยก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ตัวพวกวัสดุต่างๆเนี่ย ตรงนี้จะเป็นโลหะนะครับ แล้วก็ไล่มาตรงนี้สาย ตรงนี้ก็เป็นพลาสติกนะฮะ ที่ตรง การ control นะครับ ก็จะมีอยู่ 3 ปุ่มนะฮะ คือ 3 ปุ่มนี้จะเป็น Music Player Control หมายความว่าถ้าเราเปิดโหมดฟังเพลงเนี่ย มันก็จะมีปุ่มสำหรับ stop เพลงนะครับ แล้วก็ การ next กับการ เลื่อนเพลงขึ้นไปหน้าถอยหลังอะนะฮะ แล้วก็อีกอันนึงคือปุ่มสำหรับวางสาย เราสามารถกดค้างตอนที่เราคุยอะนะฮะ สนทนาเรากดค้างไว้ มันก็สามารถวางสายได้ นะครับ หลังจากที่เราดูตัว Simple ไปแล้ว เดี๋ยวทีนี้จะมาดูตัวพี่ใหญ่กันบ้างนะฮะ ตัวสีทองเจ๋งขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ เริ่มจากกล่องด้านนอกก่อนนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ ก็ไม่มีบาร์โค้ดที่เป็นเหมือนกล่องอันนั้นแปะไว้ของตัว Simple แปะไว้นะครับ ก็มีแค่ฉลากตรงนี้เลยนะครับเนี่ยครับ รายละเอียดจะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะ จะมีสติกเกอร์เป็นวงกลมนะฮะแปะอยู่ตรงนี้นะครับ สำหรับแกะออกนะครับ พอเราแกะตัวกล่องออกมาเนี่ย มันจะลักษณะเป็นเหมือนเป็นฝาเนี่ยนะฮะ ก็เปิดออกมานะครับ ก็จะมีรายละเอียดอะไรต่างๆ ซึ่งเป็นภาษาจีนนะครับ แล้วก็จะมี ตัวนี้เป็น มันจะมีกล่องหรือว่าตลับเนี่ยอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับการใส่นะครับ แล้วก็จะมี พลาสติกแกะนะครับ เปิดออกมา โอเคนี่นะก็ตลับจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ นะเนี่ยก็จะมีฉลากของ Xiaomi เนี่ยแปะที่ตัว ด้านใต้ของตัวตลับอีกหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็เขาก็จะมีตัวพลาสติกเนี่ยสำหรับปิดนะอันนี้ผมแกะไปหนึ่งรอบแล้วนี่ลักษณะที่ยังไม่แกะจะเป็นอย่างนี้นะครับ ใส่2ด้านนะครับ เรียบร้อยนะ เราลองเปิดออกมานะครับ ตัวซิลิโคนแท่นยางเนี่ยสำหรับม้วนสายเก็บเนี่ยตัวนี้นะฮะถ้าเราดมกลิ่นเนี่ยมันจะกลิ่นหอมคล้ายๆช็อกโกแลตนะฮะฝรั่งเวลาเขารีวิวเขาจะพูดว่ากลิ่น sweet chocolate นะครับ กลิ่นคล้ายๆช็อกโกแลตจริงๆนะครับ จะต้องมีกลิ่นนะครับ ส่วน อะไหล่ของตัว in-ear เนี่ยที่เขาให้มาเนี่ย มันก็จะมีจุกยางสำหรับใส่นะครับมีไซส์ต่างๆนะครับไซส์ S ไซส์ M แล้วก็ไซส์ L นะครับให้เปลี่ยนตามขนาดของเราของที่เราใช้ให้เหมาะสมนะครับ นั่นเองนะฮะส่วน ตัว สายนะครับตัวหูฟังเนี่ยก็จะเป็นสีทองนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นแจ็คนะเดี๋ยวเราจะลองแกะเอาออกมาดู ทีนี้นะก็แกะมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ลักษณะหูฟังจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยนะครับก็มี part ตรงเนี้ยเป็น metal นะเป็นโลหะนะครับงานค่อนข้างประณีตนะฮะงานค่อนข้างประณีตแล้วก็ตัว in-ear เนี่ยตัว cap เนี่ยที่ให้มาเนี่ย มันจะไซส์มันจะค่อนข้างสมมาตรนะหมายความว่ามันจะไม่มีตัวไหนที่มันรีแบบบีบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันจะค่อนข้างสมมาตรแล้วก็ยืดหยุ่นนิ่มนะครับซิลิโคนตรงเนี้ยนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะเหมือนเป็นทรงออกกระบอกกระบอกนิดนึงนะครับจะต่างกับตัว Simple เพราะตัว Simple เนี่ยมันจะเป็นลักษณะเหมือนเป็นร่มอะฮะเป็นแบบพาราโบลาเป็นทรงแบบเป็นทรงครึ่งวงกลมอะนะครับ อันนี้เราก็จะให้ดูนะครับ จริงๆสีเนี่ยจะออกเป็นสีออกสีน้ำตาลนะไม่ใช่ออกสีดำซะสนิททีเดียวนะครับตัวสายเนี่ยนะฮะ ไล่มาเรื่อยๆนะจนถึงตรงโหมดของตัว Control นะครับตัว Control พวก Music Player นะครับ ฟังก์ชันเหมือนกับสายของตัว Simple นั่นเองนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัวสำหรับวางสายได้นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวปรับนะครับปรับ ถ้าเกิดเป็นถ้าตัวนี้นำไปใช้กับ ROM MIUI เนี่ยเครื่องที่เป็นเครื่อง Xiaomi เนี่ย Original ตัวนี้เขาจะใช้โหมดปรับเสียงขึ้นลงได้แต่ถ้าเกิดเป็นเครื่องธรรมดาอย่างเช่น iPhone Samsung นะฮะ Android อื่นเนี่ย สองปุ่มนี้จะใช้ในโหมดของ Music Control Music Player ก็คือใช้เปลี่ยนเพลงเลื่อนเพลงได้นะครับปุ่มนี้วางสายนะครับแล้วก็มีไมค์สนทนาเรียบร้อยนะครับเหมือนกันนะครับถัดมาเรื่อยๆด้านล่างเนี่ยมันก็จะเป็นสายถักแล้ว ครับเป็นคล้ายๆ เป็นผ้าที่มีการถักเข้ามาอีกรอบนึงก็ป้องกันการดึงขาดได้ดีนะครับ เรามาดูที่ตัวแจ็คนะฮะ ก็เป็นทองอะสีทองเลยนะฮะแล้วก็เป็นโลหะนะครับก็เป็นแจ็ค 3.5 มิลนะครับสามารถใช้ได้กับโทรศัพท์ทุกรุ่นนะครับใช้ได้ทุกรุ่นเลยทีนี้นะฮะก็ 2 ตัวนี้นะฮะถ้าให้เปรียบเทียบนะครับว่า มันมีความแตกต่างอะไรกันอย่างไรบ้างอันดับแรกๆก็เรื่องของการนำไปใช้นะครับเท่าที่เราลองมาเนี่ย ตัวของตัว Simple เนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่า มันจะมีความต่างกันเล็กน้อยนะฮะในเรื่องของความโค้งมนนะครับฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เท่าที่ลองใส่ดูเนี่ยมันจะค่อนข้างใส่แล้วให้ความสบายน้อยกว่าตัวนี้ ตัวนี้มันจะค่อนข้าง ใส่ไปแล้วมันค่อนข้างอยู่ในรูหูแล้วก็ไม่ ไม่หลุดง่ายนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะใส่สบายกว่าเล็กน้อยส่วนเรื่องของคุณภาพเสียงมันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วว่าตามราคานะครับตัวนี้นะถูกกว่านะเป็นตัว simple ธรรมดานะแต่ว่าจริงๆเสียงมันดีกว่าตัวที่ขายธรรมดาในท้องตลาดนะเนี่ยนะฮะคือเสียงมันเบสมันชัดแล้วก็เสียงพวกสมมุติเราฟังดนตรีนะเสียงเบสเสียง hi-hat นะเสียง snare อะไรเงี้ยมันออกค่อนข้างชัดเจนนะสำหรับคนที่เป็นนักดนตรีเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะบรรยายอะไรได้ละเอียดดีกว่านี้นะเพราะว่ามันค่อนข้างให้รายละเอียดค่อนข้างชัดเจนนะครับ ถ้าเป็นตัวสีทอง แน่นอนมันต้องดีกว่าอยู่แล้วนะครับหนึ่งคือใส่สบายนะครับใส่สบายกว่าแล้วก็เสียงเนี่ย คือถ้าผมให้ตัวนี้ เป็นตัว Gold Standard นะครับ 100% นะตัวสีขาวเนี่ยสีเงินเนี่ย ก็คุณภาพก็อยู่ประมาณสัก 70% นะฮะ 70% อะไรประมาณนี้หมายถึงคุณภาพ ความไพเราะของเสียงอะไรเงี้ยนะครับซึ่งก็พูดยากนะท่านต้องไป ลองฟังกันเองนะครับ สำหรับราคานะฮะตัวสีทองนะฮะก็จะมีราคาสูงกว่านะครับอยู่ประมาณ900กว่าบาทนะครับส่วนตัวนี้ก็อยู่ประมาณ400ถึง500ประมาณนี้นะครับซึ่งก็ครึ่งๆอะฮะถ้าเกิดใครมีงบจำกัดก็ซื้อตัวนี้ไปนะครับก็ใช้ได้แน่นอนครับใช้ได้ทุกเครื่องเลยนะครับตัวนี้ก็ ท็อปหน่อยนะฮะมีกระตังก็ซื้อตัวนี้นะครับเสียงดีใส่สบายนะครับ คือโดยหลักการแล้วเนี่ยหูฟังที่เป็น in-ear อย่างเงี้ยนะฮะ เขาค่อนข้าง ออกแบบมาให้มันค่อนข้างเก็บเสียง จากภายนอกอะไม่ให้เข้ามาแทรกได้ดีกว่าฉะนั้นเวลาใส่เนี่ยใครยังไม่เคยใส่เราต้องใส่ให้ได้ตำแหน่งที่ถูกต้องนะเพราะว่าถ้าใส่ไม่ถูกต้องเนี่ยเสียงมันจะมาไม่ครบเสียงเบสอะไรเงี้ยมันจะออกมาไม่ครบนะครับก็แต่ว่าใส่ในระยะยาวเนี่ยมันจะค่อนข้างสบายกว่านะสบายกว่าพวก earbud ที่มันพวกใส่แล้วมันแบบ มันจะทำให้ใส่นานๆมันจะรู้สึกระบมนะครับ นะจริงๆก็ ลองไปใช้กันดูนะครับยอมรับว่าXiaomiเนี่ยทำสินค้าออกมาค่อนข้างใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ โอเคนะฮะสำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวการพูดถึงสินค้านะครับ2ตัวนี้นะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับใครต้องการยังไงก็จัดหาซื้อหากันได้นะครับ สวัสดีครับ